เมื่อคืนนี้นะครับแฟนบอลชาวไทยของเรานี่โอ้โห
แหม แจ็คนี่แจ็คแจ็คนี่เหมือนนั่งติดขอบสนามเลยรายงานทุกนาทีนาทีต่อนาทีนะครับคุณผู้ชม
เข้ามาแล้วครับผมเข้ามาแล้ว พี่วู้ดดี้เชื่อไหมมันมาก
ตอนตอนที่ไต้หวันยิงตอนแรกฮู้
เออส่งเข้ามาในกลุ่มสุดฤทธิ์อ่ะ
ๆผมเครียดเลยอ่ะ ผมจะโทรหาบี้เลยผมบอกบี้โทรไปหาโค้ชเขานี่ที่ไต้หวันเนี่ย
ส่งภาษาดิ
ทำไงก็ได้ ให้แบบว่าให้เขาแบบเอ่อยอมแพ้ไทยหนึ่งแต่ปรากฏเชื่อไหมครับว่าหลังจากที่ไทยเรานะครับตีเสมอปุ๊บเนี่ยตอนแรกโดนนำไปก่อนผมเครียดเลยนะ
เออ
ใช่
อืม
พอตีเสมอ
สามนาทีแรก
พอตีเสมอปุ๊บเนี่ยโอ้โหลูกเกมเปลี่ยนเลยครับผมไทยเรานี่แบบจัดหนักเลยธีรศิลป์แดงดานะครับอยู่ที่
อืม
ค่ะ
เมืองทองเราใกล้บ้านผม
อ่
เก่งจัง
ก็ยิง
ไม่
า
ไป
ได้เกี่ยว
เลย
ลูกแรกนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ยิงยิงยิงมาเรื่อยจนไทยนะครับชนะสี่ประตูต่อสองครับผมซึ่งต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยโอ้โหมีความสุขมากเมื่อคืนนี้
อะไรเลย เออ
อืม
ใช่ใช่
ผมหลับฝันดีเลย
โดยเฉพาะแจ็ค
โอ้ยพี่ผมเนี่ยมีความสุขจริงแล้วก็ที่สำคัญ
แจ็คอินมาก
ผมชอบมากและตอนที่มีช็อตหนึ่งพี่วูดดี้
อืม
นักนักกีฬาไต้หวันเนี่ยจะไป
ครับ
นักเตะไต้หวัน
จะไปเออนักนักเตะไต้หวันเนี่ยจะไปจะเข้าไปต่อยซิโก้
จะเข้าไป
เอ้าทำไม
เออ
ผมขึ้นเลย
อ่ะ
มีมี
ผม
เออ
อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย
เกิดอะไรขึ้นทำไมอ่ะ
เรามีภาพตรงนั้นไหมเอ่ย
เขาอาจจะแบบ อินนิดนึงไง
มันเล่นเกเรมากเลยอะเกเรแบบว่ากระชากคอเมสซี่เจอะพี่ถ้าผม
จริงเห
เออ
คิดในใจคือถ้าบัวขาวอยู่นั้นมึงล่วงเลยนะ
รอ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณคุณ
ล่วงจริงๆอะ
คุณ
โมโหอะมันขึ้นจริงๆอะพี่
ไม่ คือเขา
เออ
อินมาก
อาจจะแบบอินไงอินอินอินเฉย
เออ
แจ็ครู้เปล่าว่าตัวเองเนี่ยเวลาพูดถึงเรื่องบอลเนี่ยจะดูเป็นคนที่แบบฉลาดมากอ่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่
อ่ะ
ดูแบบโอ้โห
ใช่ใช่ เรา
ๆจริง
มาเต็ม
ควรจะมีช่วงฟุตบอลเพิ่มในรายการ
ครับผม
เท่าไหร่
แจ็คแจ็คดูไบรท์มาก
เท่าไหร่วะ
แล้วแต่เออต่อปอราคาอะไร
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณคุณ
ก็ว่า เล่นเลยการพนันห้ามเล่นเลยนะครับอัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่เมื่อวานนี้ช่วงแรก
นี้ซีเรียส
เมื่อ
ราศี
ต้องบอกว่า
วานดูกัน
ออกเลย
ช่วงช่วงไม่กี่นาทีแรกเนี่ยเห็นในโซเชียลในทุกคนแบบหดหู่มาก
สนุกสนาน
โอ้โหพี่
ใช
เนาะแบบมั่นหดหู่มากมันหดหู่เหมือนจะตายกันทุกคนเลยอ่ะ
แต่คนไทยเนี่ยคือได้ได้ความเขาเรียกว่าคนไทยเขารักกันแฟนบอลเหนียวแน่นมากพี่
โอ้ ครับ
ค่ะ
อืม
แต่เราว่า
คือแบบ
จบเกมเขาก็คงแบบไต้หวันอะไรเขาก็คงแบบหายอินนะเนาะแล้วทุกคนก็ทุกคนก็แบบ
หายอินสิหายอินแต่ไอ้กัปตันทีมไต้หวันเดี๋ยวให้เจอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้
โอ้ย
เดี๋ยวก่อนอ่ะ
อภัยเขาเราชนะ
โอ้ย
แต่บอกก่อนเลย
ครั้งหน้าครั้ง
แล้ว
นะครับว่า
หน้าครั้งหน้า
ครั้งหน้านะครับจะไปเตะกับอิรักนะครับผมปีหน้าเลยนะครับวันที่
อืมอืม
ยี่สิบสี่ มีนาคมปีหน้านะครับขอแค่เสมอหรือชนะนะครับก็จะเป็นแชมป์กลุ่มอาเซียนของเรา
ครับ อืม
อ่าโซนเอเชีย
ไปบอลโลกไทยไปบอลโลกได้แล้วคุณโนอุดมนี่คุณโน
อ่า
เออ
อุดมเขาบอกไงไทยไปบอลโลกไม่ได้
เป็นกำลังใจอ่ะให้
ครับ
เออไปได้
ทีมฟุตบอล
ไปไป
แล้วพี่
ชาติไทยของเรา
อ่าครั้งหน้าแข่งกับอิรักที่อิหร่านถูกไหม
ใช่แล้วครับผม
ใช่
ค่ะ
เออ
เจ๋งอ่ะ
ขอ
พูดถึง
นะขอเป็นกำลัง
แค่เสมอหรือชนะ
พูดถึง
ใจให้
ฮีโร่เลยอ่ะฮีโร่อย่างงี้ฮีโร่เลยอ่ะ
อิหร่าน พูดถึงอิหร่านแล้วคุณผู้ชมจำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ฮะ
เศรษฐกิจเมืองญี่ปุ่นเนี่ยมาแรงมาก
ค่ะ
อ่า
หลังจากนั้นตะวันออกกลางดูบงดูไบอาหรับเอมิเรตส์นะตอนนี้ประเทศที่เขาเพ่งเล็งเลยว่าจะเป็นเมืองใหญ่เมืองทองคำเมืองน่าลงทุนเมืองต่อไปก็คือประเทศอิหร่าน
ครับ
อ
อิหร่านเหรอ
จาก
ืม
ใช่หนูเคยได้ยิน
สมัยก่อนที่มีการสงครามจนทุกคนรู้สึกว่าอุ้ยอิหร่านจะไปทำไมอิรัก
ค่ะ
ไม่ไปกลัวโดนระเบิด
อิหร่าน
อืม
กลัวโดนยิง
อิหร่านกลับมาอีกครั้งนะฮะจะกลับมาอีกครั้งแล้วจริงๆกลับมาแล้วล่ะตอนนี้แต่เศรษฐกิจของอิหร่านเริ่มจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
อืม
เกมกีฬาเอ็กซ์โปงานนิทรรศการต่างๆคอยดูนะ
อ่า
หลังจากนี้เป็นต้นไปอิหร่าน
ต่อไปจะไปจัด อืม
แล้วคุณก็จะต้องไป
จัดการ
dance ที่อิหร่านแน่นอน
เออ พร้อมจะไปอีวรน
ไปเชียร์บอล
เอาเจวเจว
อีมาโรเน อีมาโรโน
อ่ะ
ที่นั่น
ว่า
จะบอก
เลย
กันไป
เลยว่าเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งที่ตอนเดี๋ยวเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยคนไทยจะไปเที่ยวกัน
โอ
ครับ
นะครับอ่ะ
เคได้
คลิปจบแล้วครับตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน Woody Talk Channel ครับ
ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
เอา
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะเอ้า
เอาทำไม
กดตรงนี้ตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออกดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าวไม่ไม่ไม่กด
เอา
ห้าม
กด
ไม่เอา
ปิด
กด
ไม่เอา
กดกด
เดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะก็
กดค่ะกด
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ย กดเลยค่ะ
เอากดก็ได้อะ
งั้นกดกดอ่ะกด